ลักษณะคู่แท้ของคุณ ห้าใบค่ะ ลักษณะคู่แท้ของคุณนะคะ เขาเป็นคนที่มีความมั่นคงนะคะ เขาอาจจะมีหน้าที่การงานที่ดีนะคะ มีฐานะที่ดีนะคะ เขาเป็นคนที่หนักแน่นมั่นคงนะคะ หนึ่งเหรียญนะคะ หรือว่าเขาเป็นคนที่มองหาโอกาสดีๆให้กับชีวิตของเขานะคะ เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ เขาอาจจะเกิดในราศีเมถุนได้นะคะ การเขาและคุณอาจจะมีโมเมนต์แห่งการมองตาแล้วรู้ใจกันนะคะ เป็นความรู้สึกที่ผูกพันกันนะคะ เขาเป็นคนที่มีเซนส์มีลางสังหรณ์นะคะ เป็นคนมีเสน่ห์นะคะ ดูลึกลับซับซ้อนนะคะ ในบางท่านนะคะ อาจจะมีการฝันถึงกันนะคะ ฝันเห็นกันนะคะ เขาเป็นคนที่อาจจะดูดุดุหน่อยนะคะ หรือว่าดูนิ่งเฉยใส่คุณนะคะ ในตอนนี้อาจจะดูเป็นคนมีมาดนะคะ